กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านด้วยนะฮะ ตอนนี้คุณกำลังอยู่กับรายการ รายการอะไรวะ No Pain No Game เออ อะไรนั่นแหละ สักอย่าง ตั้งชื่อตามที่ไปก๊อปเข้ามาตอนแรกนะฮะ เปลี่ยนไม่ได้ วันนี้ก็ไม่รู้จะมาเล่นอะไรให้ใครดูดี เพิ่งกลับมาจากโรงเรียนด้วย เอาเป็นว่าเรามาเล่นเกมนี้กัน Dinomite เออ นั่นแหละ เรียกง่ายๆ เกมยิงไข่ เราจะมายิงไข่กันเล่นกันนะฮะ
Welcome to Dynamite.
เสียงดังวะเออฟันแม่งเลย นี่ ผมจะมายิงไข่โชว์ทุกคนนะฮะ ยิงไข่ ไข่แตก นี่ กดแม่ง easy เนี่ยดูความสามารถของผมนี้เหนือชั้นมากกว่าใครๆยิ่งนัก ยิงมั่วๆก็แตกได้ อ่า ไม่จำเป็นต้องรวดเร็ว ไม่จำเป็นต้องชักช้า ยิงแป๊บเดียวครั้งเดียวแตกนะฮะ แตก แตก ทำอะไรดีวะ มานั่งเล่นเกมที่อะไรปัญญาอ่อนให้ชาวบ้านเขาดูเนี่ย เออ นี่ ยังไงดีวะเนี่ย เอา เออ ดีอ้อเป็นไง ผมกะไว้แล้วว่ามันต้องเป็นแบบนั้น มัน เออ นั่นแหละ เรียงไว้ตั้งแต่ต้นแล้ว นี่ นี่ เป็นไง ร้อง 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 นี่ เป็นไง อืม ไม่ต้องกรี๊ดครับท่านผู้ชม นี่ อันไหนต่อวะ อ๋อ นี่อ่ะ อ๋อ อ๋อ เอ้ยยิง ยิง ยิง ไหนต่อวะ อ่า อ่า อันนี้อ่ะ จะอัดไหมครับ ก็ขี้เกียจ ไม่รู้อะไร เอา จะตายละ เอาอะไรดี เอาอันนี้แหละ เอาอันนี้ อ้าว อ้าว เป็นยังไง ผมกล่าวไว้แล้ว ไม่เป็นไร ไม่ต้องคิด นี่ อ่อนให้ตอนแรกอ่ะ อ้าว นี่ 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 ยิงมั่วๆก็มีระเบิดออกมาด้วย ตูม ระเบิด เอ้ย เอ้ย เออ ยิงไข่นกบินได้ อ้าว หายไปเลย เป็นไง เก่งวะล่ะ หืม ไม่ต้องกรี๊ดหรอก อ้าว น่ะ เพิ่งมา ไม่ต้องกระจอกจริงๆเลย นี่ นี่ ตายโชว์เลย ตายโชว์ น่ะ จะตายโชว์ก็ไม่ตายให้เห็นปะล่ะ ดูความโหดของผมดิ แน่ ไม่ต้องกรี๊ด อ้าว เออ เดี๋ยว เดี๋ยวมันไม่ตายหรอก ไม่ตาย เชื่อผมดิ เดี๋ยวก็ไม่ตาย เดี๋ยวก็เกิดใหม่ เออ กูตายก็ได้ กูยอม เฮ้ย ไดโนเสาร์มาแล้ว อ้า ตูม
Game over.
พอไร้สาระชิบหายเลย ออกเถอะ อ่ะ มืดตึ๊บ เอาเป็นว่าจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ผมเล่นยิงไข่ให้ดู เก่งใช่ไหมล่ะครับ อ่า ไม่ต้องกรี๊ด รู้ว่าเก่ง รู้ตัวครับ รู้ตัว จบแค่นี้นะครับ บ๊ายบาย กดปิดตรงไหนวะ ไอ้โปรแกรมอันนี้กดปิดตรงไหนเนี่ย นี่เปล่าวะ เอ้ย ใช่นี่เลย